ระวังทำแบบนี้ประกันไม่คุ้มครอง มีเคสปรึกษาโทรมานะคะ บอกว่าเขากับเพื่อนๆเนี่ยขับรถยนต์ไปเที่ยวต่างจังหวัด ระหว่างทางแวะปั๊มซื้ออาหารและเครื่องดื่มไปดื่มกินกัน เพื่อนคนหนึ่งเปิดกระจกทิ้งเศษขยะออกนอกรถ แล้วไปโดนรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามมาข้างหลังเสียหลักล้มบาดเจ็บ ประกันรถยนต์ของเขาบอกว่าไม่จ่ายให้ ใช่ค่ะ เพราะแม้ความเสียหายของมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งตามมาจะเป็นความรับผิดตามกฎหมายของผู้ขับขี่ หรือผู้โดยสารที่เป็นผู้ขว้างเศษวัสดุต่างๆก็ตาม แต่ไม่ใช่ความรับผิดที่เกิดจากรถที่ใช้อยู่ในทาง สิ่งที่บรรทุกหรือติดตั้งในรถคันเอาประกันภัย ดังนั้นประกันจึงไม่คุ้มครอง มักง่าย ไม่นึกถึงคนใช้รถใช้ทางคนอื่นแบบนี้ต้องรับผิดชอบเองนะคะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางครูเอ๋ วัชราวลี ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล